Yeah. Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็ NonNunNee นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหิน 2 วัน 1 คืนค่ะ เดี๋ยวทริปนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันนะ โอเคค่ะ เรามาเปิดทริปกันด้วยคาเฟ่เหมือนเดิมนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยอะไรกาแฟนะ ที่แรกที่เรามาแวะนะคะ ก็คือ Coco and Coffee นะคะ อันนี้อยู่ตรงแถว ชะอำนะ นี่มาเพราะสิ่งนี้นะคะ ลาเต้มะพร้าวน่ากินมาก จริงอันนี้ก็น่ากินกาแฟมะพร้าวปั่น อยากลองหลายอันเลย นี่ดูเมนูขนมดิ มีเค้กมะพร้าว บ้าบิ่นน้ำตาลโตนดทุกคน พายมะพร้าวอ่อน โหน่ากินมาก อุ้ยมีน้องด้วยอ่ะ นี่ น่ารัก
อะไรครับ
น่ารัก
อะไรครับ อะไรครับลูก เหมือนฝาแฝดเลยเรา
เหมือนฝาแฝดเลย ได้น้ำมาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นมัทฉะมะพร้าว เมกาโน่มะพร้าว แล้วก็ลาเต้มะพร้าวค่ะ โอเคค่ะทุกคนเที่ยงนี้นะคะ เรามากันที่ครัวเคียงคลื่นนะคะร้านนี้ก็เป็นร้านประจำนะคะ ถ้าเรามาเส้นแบบชะอำหัวหินนะก็จะชอบมาแวะนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยอาหารทะเลสดแล้วก็ราคาดีด้วยเนี่ยเห็นป่ะคนเยอะเลย นี่ แล้วก็จะได้เป็นวิว feel นี้เลยนะ ติดทะเลนะ ทุกคนลมดีมากแนะนำค่ะ
No one else is home. I swear.
มาแล้วทุกคนอันนี้เห็ดฟางผัดกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น โป๊ะแตก แล้วก็โอ้ยส้มตำปูม้า
To give away my power.
มาค่ะทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนมาต่อกันที่คาเฟ่ในโซนชะอำนะคะ ร้านนี้นะ ชื่อว่า The Fragrance นะคะ ร้านมินิมอลเกาหลีเกาใจมาก เข้าไปข้างในกันค่ะ ร้านสวยมาก มีความแบบเกาหลีจริงอะไรจริง มุมนี้แนะนำมากให้เข้าไปนั่งนะ ถ่ายรูปออกมาน่าจะแบบดี
The things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you.
สั่งไปตามนี้นะคะร้านนี้เราลองสั่งอันนี้ด้วยช็อกโกแลตดูไบน่าลองมาก
My sweet baby.
มาต่อกันที่อีกคาเฟ่นะคะ ที่นี่คือปกติ Coffee Studio นะคะ เขาเป็นเหมือนแบบโรงคั่วด้วยนะ แปลกใจมากทำไมไม่เคยเห็นเลยอะวินเทจมาก ข้างในเป็นแบบนี้ทุกคนสวยอะแล้วเพลงก็ดีด้วย ทำอะไรอยู่มึง เรื่องเม็ดหรอ จริงจังมาก ตอนแรกก็ว่าทำไมไม่ไปสั่งกัน โอ้ยทุกคนเขามีเมล็ดเยอะมากให้เลือก เมื่อกี้เห็นเพื่อนนั่งเลือกกันอยู่นะคะ เพียบ นี่เขาบอกว่าข้างในจะเป็นโซนครัวนะคะ เข้าไปดู โอ้ เฮ้ยห้องนี้ดี มันมีความเป็นแบบ glass house นะ มีความสุขอร่อยปะกาแฟ
ดีมาก
ดีมากเลยเหรอเอ้ยแนะนำทุกคนถ้าใครเป็นคอกาแฟนะ ปกติค่ะ
ต้องมา
ต้องมาเนาะ เดี๋ยวให้พี่ตัวยืนยันอีกอันกลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง
กลิ่นดีตั้งแต่ตอนเขาเรียกว่าบดเหรอบดตอนที่นั่งอยู่เคาน์เตอร์
เอ อ กินกาแฟดี หาพี่ตัวอีกก่อน เป็นไง เมกาโน่นี้
กลิ่นชัดดี
ทำหน้าดีแบบดีดิ มุมนี้สวยมากทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย feel เหมือนแบบลงคั่วที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย สวยสวยอย่าลืมมาถ่ายด้านข้างนะคะ ปกติค่ะ มาค่ะ ได้เวลาที่จะมาเช็คอินที่พักในคืนนี้นะคะ คืนนี้เราพักกันที่พุทธรักษานะ แต่ว่าจะพักฝั่งที่ไม่ติดทะเลนะคะ นี่เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเช็คอินค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันนะ เขากำลังจะ พาไปดูห้องพักนะคะ นี่นะคะก็เดี๋ยวกำลังจะพาไปดูห้องพักนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในห้องพักก่อน แล้วเดี๋ยวแบบเย็นกว่านี้อีกนิดนึงค่อยออกมาเดินเล่นถ่ายรูป กันนะ เดี๋ยวไปทำ room tour กันนะคะ คืนนี้เราพักห้อง Deluxe Sand Sky นะ อยู่ชั้นล่างนะคะ จองไว้2ห้องนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านนี้กันค่ะ นี่ตรงนี้เขามี feel แบบ เหมือน daybed ด้วยอ่ะ เก๋เนาะ แล้วก็มีระเบียงนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนนั่งเล่น สวยอ่ะ แต่ว่าวางของไปแล้วนะ แต่ว่าโซนนี้ดูแบบมินิมอลมาก แล้วก็ต่อไปจะเป็นแบบ มีระเบียงส่วนตัวนะคะ แสงเข้ามากำลังดีเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ โซนนี้สวยมากเลย ชอบโทนสีแบบนี้ แล้วก็ อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็น shower นะคะ เป็น shower เอ้ย มีอ่างด้วย มี bathtub นะจ๊ะ โอ้ย อยากแช่ ห้องน้ำดีอ่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชักโครกนะจ๊ะ ปุ๊บ โอ๊ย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 เรียบร้อยประมาณนี้ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ ประมาณ 5:30นะ เดี๋ยวเราออกมาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ ที่เป็นฝั่งติดทะเลนะ ฝั่งนู้นเนี่ยมันจะมีมุมถ่ายรูปที่เป็นแบบ feel minimal minimal นะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูแล้วเดี๋ยวแปะรูปให้ดูค่ะ นี่นะมันก็จะอยู่คนละฝั่งแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาพุทธรักษานะเขาก็จะมี2ฝั่งนะก็คือฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพวกวิลล่าแล้วก็ติดทะเลนะคะแล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยนะแล้วก็ส่วนฝั่งที่เราอยู่จะมีคาเฟ่แล้วก็จะไม่ได้ติดทะเลก็จะเป็น feel แบบที่ถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะคือมุมที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยถ่ายออกมาแล้วมันดูมีความแบบมินิมอลอธิบายไม่ถูก แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นห้องอาหารเช้านะคะที่ ตอนเช้าๆเดี๋ยวเราจะต้องมาทำคอนเทนต์กันตรงนี้นะเพราะว่า ด้านเนี้ยจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะแล้วมันน่าจะแบบสวยพีคเดี๋ยวเดินไปดูทะเลกันค่ะตรงนี้นะคะที่บอกนะก็จะเป็นส่วนของห้องอาหาร Ocean Side นะคะที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตรงนี้กันนะก็แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากมาทานเป็นดินเนอร์เขาก็เสิร์ฟเหมือนกันนะคะ
Last night you caught my eye, so fly, oh my, oh my. I've been thinking about you all night. I can't get you off my mind. I'm out on deep water.
อ่ะเดินมาเจออีกที ลงนั่งแล้ว ทำไรอ่ะ สกรึปเหรอ สกรึปสกรึปสกรึปโอเค วิวกำลังได้นะเพื่อนๆบอกสกรึปว่ะ
Last night you caught my eye, so fly, oh my, oh.
ชิลมากทุกคนตรงเมื่อกี้นะคะที่ไป นั่งดื่มมานะคะก็มีม็อกเทลมีเครื่องดื่มมีอาหารสั่งได้ปกติเลยนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยเขามีแบบเล่นดนตรีสดด้วยนะคะก็ยิ่งชิลเข้าไปใหญ่เลยทุกคนถ้าเกิดว่าก่อนไปทานอาหารค่ำสมมติว่าใครมี plan ออกไปทางนอกก็แวะมานั่งเล่นตรงนี้ก่อนได้นะคะ แนะนำชิลๆ เย็นนี้นะคะเรามากินข้าวกันที่ร้านหรอยในหลืบนะ เพราะว่ามีเมนูเด็ดที่เราแบบตั้งใจจะมากินก็คือปลาเต่าเต้ยหม้อไฟใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรเต่าเต้ยหม้อไฟที่แบบปกติไม่ได้กินที่ไหนเลยแล้วมาลองที่นี่แล้วมันแบบดีมากแล้วก็เขายังมีพวกเมนูแบบซาชิมิด้วยนะคะเราสั่งอันนี้ไปนะเป็นกั้งกระดาน แล้วก็จะมีพวกปูไข่ กุ้งแล้วก็พวกอาหารใต้อะไรอย่างเงี้ยใครชอบ feel แบบแซ่บๆอ่ะก็น่าจะมาลองนะคะเดี๋ยวอาหารมาแล้วถ่ายให้ดูค่ะ
My friends say the time's running out, so take the chance.
โอเคค่ะ สวัสดีตอนเช้าจากพุทธรักษานะคะ ตอนนี้นะประมาณ 6:30 นะคะ เช้าแล้วเราเดินมาตรงฝั่งทะเลนะคะ ตรงห้องอาหารโอเชียนไซด์นะคะ เพราะว่าอยากจะมาถ่ายรูปตรงห้องอาหารนี้นะ เนื่องจากว่านี่มันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นกระจกเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะถ่ายรูปสะท้อนไปสวยๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันค่ะ นี่นะทุกคนมุมนี้สวยมากๆ แนะนำให้ตื่นเช้าๆมานะคะ แล้วก็ที่ห้องอาหารเนี้ยมันจะเปิดตอน 7 โมงนะคะ ก็แนะนำให้มาก่อนหน้านั้นนะ จะได้ถ่ายทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนด้วยนะ นี่ถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นตรงทะเลสักหน่อยนะคะ ชอบทะเลหัวหินเช้าๆอ่ะ หาดมันกว้างดี นี่
Through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. For all in this, I stand alone. Show me where the ending goes.
ไปถ่ายรูปนกกันเถอะเนี่ย
Honest, honestly don't.
น้อง ให้ดูนะ
I should be the last to know.
น้อง
All in this,
น่ารักว่ะ
I stand alone. Show me where.
ลุยน้ำแล้วครับ ตอนนี้คือตั้งใจว่าจะไปดูแบบ นก ใกล้ๆตรงนั้น โอ้ยตรงนี้สวยมาก เอาจริงไม่เคยเห็นนกอยู่ตรงชายหาดเวลามาหัวหินมาก่อนเลยอะ หุยนี่หุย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 ตอนนี้เหลือน้องอีกหนึ่งตัว
Hello, Ramona. I mistook you for a dream. The engine glows, and I guess you always seem to know. Hello, Ramona. I push back The serious feeling, the end's unknown. To get back the life I used to know.
โอ้ขังเกงไปแล้ว แต่ว่า ได้มาถ่ายรูปนกตอนเช้าถือว่าคุ้มแล้วที่ตื่นมาวันนี้6 โมง
Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight, I can smell.
โอเคทุกคนตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบ10 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกจากพุทธรักษาแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแวะคาเฟ่นะคะ จะไปซื้อกาแฟนะที่ร้านประจำนะคะ ก็คือเวโรนะ คาราเมลแมคเคียโต้อร่อยมาก คิดถึงมาก เดี๋ยวจะไปซื้อกาแฟกินกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีคาเฟ่อีกที่หนึ่งที่ยังอยากไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้โอเคไหมที่นี่โอเคปะ พุทธรักษา โอเคนะ บรรยากาศโอเคอยู่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวย แล้วก็ทะเลตอนเช้าสวย อาหารเช้า ก็โอเค ไม่ได้แบบเยอะมากแต่ว่าก็ ทานได้มีครบที่ควรจะมี ถือว่าโอเคค่ะ
To show on the horizon, soon we'll be there.
ไปเดี๋ยว เราไปเช็คเอาท์เราไปหากาแฟกินกัน
Hold on tight, I can smell the shore, it's
ขับออกมาจากโรงแรมปุ๊บเดียวนะคะ มันอยู่ตรงข้ามแหละจริงเดินมาได้นะ อันนี้เวโรคาเฟ่นะคะ ไปอยากกินคาราเมลมากๆ โหหอมอ่ะ หอมกาแฟเลย แล้วก็ที่นี่นะคะ อันนี้ก็ดังนะ
Gotta get it right now. Yeah, push all the limits with you right now.
ได้มาแล้วคือแบบสีดีมากสีดีจนประทับใจอ่ะ กินกันดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่แบบโปรดมากถ้ามา หัวหินก็แบบอยากจะมากินนะคะก็คือคาราเมลแม็กร้านเวโรนะอันนี้เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้หวานมากอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปสั่งรสหวานใช่ป่ะแต่เขาบอกให้กินยังไงนะ
เขาให้ดูดก่อนดูดคาราเมลก่อน
ดูข้างล่างเฮ้คาราเมลมันจะอยู่แบบหืมนัวๆแม่
ยังไม่คน
ยังไม่ต้องคน
อืม คาราเมลอร่อยเหมือนเดิม
อร่อย มันเป็นคาราเมลแบบคาราเมลเขาทำเองอ่ะมันเหมือนลูกอมอันนั้นอ่ะลืมชื่ออะ
เวสเทิร์นไอ้ยไม่ใช่เวสเทิร์นปะ
ไม่รู้อะแต่เติ้ลเวสเทิร์นก็ได้เวสเทิร์น
อันนั้นเวสเทิร์นยูเนียน เวสเตอร์บัตเตอร์อะไรนะ
ดีดีมากใครมาเวโรนะแนะนำอันนี้คาราเมลมาเคียโตดีมาก โอเคพร้อมลงจากรถแล้วแดดแรงมากทุกคนวันนี้ตอนนี้นะเรามากันที่ชาพูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะซึ่งมันอยู่ในแบบ ในเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรไม่รู้อะทุกคนแต่ว่ามันจะมีมุมที่แบบสวยๆอะเนาะ นี่คือประเด็นก็คือแม่งมีคนมาก่อนร้านเปิดอีกคุณพี่
Arms, I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control.
โอเคทุกคนได้มาเห็นมุมที่อยากมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็คิดว่าเราอาจจะไม่ได้แบบรอทานอาหารนะคะเพราะว่ามันยังไม่เปิดนะแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ชิลขนาดนั้นมันร้อนอ่ะ คือวันนี้แดดมันจัดนะแล้วมันก็ไม่ได้มีลมอะไรนะคะก็เลยคิดว่าสำหรับทริปหัวหิน2วัน1คืนของเราก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้นะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้NonNunNeeด้วยนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
But let me know
บ๊ายบายหน่อย
that I am safe
บ๊ายบาย ค่ะ
here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control.